มีเงินทองมากมาย ซื้อความดีก็ไม่ได้ ซื้อความสำเร็จในชีวิตได้ไหม ไม่ได้ ซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อคอนโด กี่หลัง ซื้อไปทำให้เกิดความทุกข์ นี่แหละซื้อความทุกข์ได้ เงินทองซื้อความทุกข์ได้ แต่ซื้อความดี ซื้อความสำเร็จในชีวิตไม่ได้แน่นอน ซื้อความสะดวกได้ ใครที่ซื้อรถหลายคัน บ้านหลายหลัง แล้วเราดูแลรักษาคนเดียวให้บ้านสะอาดได้ไหม ตรงนี้น่าคิดนะ แต่ถ้าไม่พิจารณากันเองแล้ว จะได้อะไรเป็นหลัก แต่ไม่มีใครที่ตีความหมาย ตีความเข้าข้างตัวเอง นึกว่าฟังเป็นความสนุก ข้อเท็จจริงไม่ใช่เลยนะ ถ้าทุกคนซึ้งเข้าถึงธรรมะเมื่อไหร่ ทุกท่านจะซึ้งใจ ท่านจะเห็นด้วย มีวิสัยทัศน์กว้างขวาง ออกไปไกลแสนไกล เหมือนวงกลม เอาวงเวียนมาวง แค่เส้นเดียวขยายเขตไปหลายโยชน์หลายกิโล แต่ทุกคนไม่ได้คิด ตรงวงเวียนอันนี้ หรือเป็นบรรทัดฐาน เรียกว่าเลขา เราเคยเรียนหนังสือมาเป็นความจริงของชีวิต การปฏิบัติธรรมะไม่ใช่ของง่าย เอาจิตเข้าไปถึงไม่ใช่เอาปากเข้าถึง อย่างรับศีลปาณาติปาตาเวรมณี ใครๆก็รับได้ แต่รับแล้ว จิตไม่รับไม่ยอม จิตไม่ยืนยันรับรอง ปากรับแล้ว แต่ก็ไปฆ่าสัตว์ ไปลักทรัพย์ ไปเบียดเบียนทรัพย์ และไปร่วมประเวณี ช่างหน้าบัดสี ไปหลอกลวงโลภเอาของเขา จิตไม่ถึงธรรมะตรงนี้ไม่ใช่ปฏิบัติง่าย บางคนมาปฏิบัติเอาหนังสือมาอ่าน อ่านหนังสือไม่ได้ ห้ามอ่านหนังสือ ห้ามดูหนังสือ แต่บางแห่งปฏิบัติ3 วัน อธิบายญาณที่6 แจกหนังสือญาณที่6 เลยผู้นั้นไม่ต้องปฏิบัติ มัวแต่กังวลไปอ่านหนังสือ ว่าเราอ่านญาณไหนแล้ว เปิดดูหน้าไหนถึงญาณไหน ท่านเลยไม่ได้อะไรเลย เหมือนเรือสินค้า เป่าไปเป่ามาไม่มีสินค้า นายท้ายเรือชื่อนายโมหะ ไม่อยากบรรทุกสินค้า ชีวิตนี้แล้งแค้น เกิดมาเสียชาติเกิด ไม่ประเสริฐ ไม่ได้กำไรชีวิต ขาดทุนทุกวี่ทุกวัน ท่านไม่รู้ตัวเลยว่า ท่านขาดทุน ไม่ใช่หมายถึงสตางค์ที่อยู่ในกระเป๋า ที่ได้กำไร ชีวิตนี้เป็นกำไรของตัวเอง เราทำประโยชน์ให้กับตัวเอง ในชาตินี้ คือธรรมะ สร้างชีวิตนี้ให้ดีแก่ลูกๆบ้างไหม แล้วลูกๆจะได้ดีทุกคนไหม เมื่อชีวิตเราหาไม่ต้องจากโลกไปแล้ว ลูกจะดีหรือไม่ ท่านจะเป็นห่วงเป็นใยลูกท่านในโลกมนุษย์หรือไม่ ถ้าท่านไปอยู่ในโลกทิพย์ของต่างดาวแล้ว ท่านอาจจะมาเยี่ยมเยียนลูกของท่านบ้างก็ได้ แต่ท่านรู้จริงหรือไม่ประการใด ขอฝากไว้ให้คิด ไม่ใช่มานั่งกรรมฐาน นุ่งขาวห่มขาว สัก3 วัน 7 วัน แล้วก็กลับไปได้เยอะแยะ เปล่าไม่ได้อะไรเลย แถมขาดทุนติดตัวไปด้วย คนที่ถึงธรรมะแล้วดูไม่ยาก ดูปั๊บก็รู้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเหมือนกันหมด เพราะเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่แยกออกเป็นชายหญิงเท่านั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมะนั้นแสนจะยากมาก เข้าถึงพระรัตนตรัย เข้าถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถ้าท่านปฏิบัติธรรมะไม่ได้ ท่านจะไม่รู้จริงเลย ว่าคุณพระพุทธเจ้ามีอะไร ก็พูดได้ ใครก็พูดได้ เขียนหนังสือขึ้นมา ใครก็เขียนได้ แต่เข้าถึงจริงไหม เข้าไม่ถึงท่านจะซึ้งใจไหม ถ้าท่านมีการใฝ่ดี ท่านจะมีสัจจะ ถ้าท่านไม่มีการใฝ่ดี ท่านจะไม่มีสัจจะอีกต่อไป ท่านจะพูดเท็จ พูดหลอกลวง พูดเล่นล้อเลียนอะไรต่างๆนานาประการ ท่านจะไม่เป็นคนกตัญญูกตเวทีแน่นอน เข้าไม่ถึง ถ้าถึงแล้ว ทุกอย่างได้หมด ในโลกมนุษย์นี้ เรียกว่าสมบัติมนุษย์ มนุษย์สมบัติตรงนี้สำคัญมาก ดังนั้น ถ้าเราปฏิบัติธรรมะ ขอยืนยันว่า ท่านถึงรัตนตรัยแน่นอน ถึงอย่างไร เกิดปัญหาขึ้นแล้ว ถึงอย่างไร ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติ ไม่พูด กินน้อย นอนน้อย พูดน้อย ทำความเพียรให้มาก แล้วไม่สนใจใครทั้งหมด ตัดนิรโพธกังวลได้ไหม ถ้าท่านตัดนิรโพธกังวลไม่ได้ ท่านไม่ได้อะไรเลย ภาวะภวัง ห่วงโน่นห่วงนี่ ห่วงนี่ห่วงนั่น ท่านจะถึงธรรมะได้หรือ สมาธิจะไม่มีเลย คุณภาพชีวิตก็หมดไป ขาดทุนตรงนั้น ตรงนี้หน่อย ตรงนั้นหน่อย เลยอยู่ไม่รอด ไม่ปลอดภัย มีแต่เสนียดจันไรในอนาคต ชีวิตนี้จะปลดเปลื้องความชั่วจากตัวไม่ได้แน่นอน แต่เราก็ไม่รู้ตัวว่าชั่วหรือดี แต่ถ้าทำธรรมะแล้วจะแยกออกว่าอันไหนดีอันไหนชั่ว ท่านจะรู้จริงเลยว่า เราทำชั่ว มา แต่ครั้งอดีต มาตั้งแต่กาลครั้นนั้นแยกแยะออกว่านี่ดีนี่ชั่ว เหมือนเราแยกรูปนามขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ ก็แยกออกไปตามสภาพของ สภาวะธรรมะ แล้วเราจะรู้ว่า เราที่ผ่านมานี้ไม่ดีเลย ขาดทุนชีวิต ขาดทุนชีวิต นั้นแก้ยากมาก แต่ขาดทุนสตางค์ ขายขาดทุน แล้วเราค้าขายใหม่ ก็ได้กำไร เอามาชดเชยกัน แต่ขาดทุนชีวิต เอาอะไรมาชดเชย เอาสตางค์มาชดเชยได้ไหม ไม่ได้เลยนะ บางคนก็ ไปทัวร์บุญ ได้แล้ว มีนักศึกษาอยู่คนหนึ่ง ปริญญาโท นั่งกรรมฐาน15 วันได้ดี เพื่อนพาไปซะแล้ว ไปวัดโน้นดีกว่า วัดนี้ไม่ดี พาไปนครสวรรค์ ไปเข้าถ้ำกับพระ พระพาเตลิดเปิดเปิง พ่อแม่มาร้องไห้ที่วัด ตามลูกไป จนบัดนี้ ยังไม่กลับไม่รู้พาไปเข้าถ้ำเข้าเหวที่ไหน เนี่ยแหละเปลี่ยนพระ เพราะเหตุใด ท่านตอบในใจดูสิ เพราะเหตุใดลูกสาวถึงไปอย่างนั้น ปริญญาโทชนะ มาอยู่ที่วัด15 วัน พอจะดีแล้ว เปลี่ยนพรรคเปลี่ยนพวก หันเห เพราะเข้าถึงพระรัตนตรัยแต่ไม่เข้าถึงแก่นแท้ เข้าจิ้มจิ้มจำจำ ไปพอไปถึงวัด พอจะไปถึงตอนที่จะเลี้ยวเข้า กลับถอยไปเข้าถ้ำพระนครสวรรค์ มีเยี่ยงอย่างหรือ พระพาผู้หญิงเข้าถ้ำเข้าเหว จะไปไหนก็ไม่รู้ พ่อแม่เขาตามไป พระรูปนั้น ก็พาลูกสาวเขาหนีไปอีก แล้วก็มาร่ำไห้ ร้องอยู่ที่วัดอัมพวัน เดี๋ยวนี้ยังไม่เจอลูกสาวคนนั้นเลย พ่อคนนั้นก็มีลูกสาวคนเดียว มีลูกชาย2 คน พ่อแม่มาที่วัดก็มาซื้อข้าวสารมาให้ บอกหลวงพ่อคะ หนูเสียใจตลอดกาล มีลูกสาวที่พอที่จะพึ่งได้ พระพาเข้าถ้ำเข้าเหว ว่าหลวงพ่อทำไมไม่เตือน หลวงพ่อจะเตือนได้อย่างไร หลวงพ่อไม่รู้เรื่องของเขา มาอยู่ที่วัด15 วัน ดีแล้วปกติ ดีแล้วเพื่อนนักศึกษาด้วยกัน มาชวนไปวัดโน้นดีกว่า อยู่ในถ้ำบัดนี้ยังไม่กลับ ไม่ทราบไปถ้ำไหนกัน มีหรือพระพาผู้หญิงเข้าถ้ำเข้าเหว ถ้ำตัวนี้น่าจะเป็นสมาธิภาวนา หลวงพ่อก็ว่า ถ้ำกลายเป็นคูหามนุษย์โสภา ออกจากถ้ำเป็นกุมภาเดรัจฉาน หมดสติหมดสมาธิ เดรัจฉานกลายเป็นกุมภา ถึงถูกไกลทองแทงถึงแก่มรณา อย่างนี้เห็นชัดเจนแต่ทำ ไม่เป็นเช่นนี้ เพราะแปรพักแปรพวก เดี๋ยวพุทโธอรหัง เดี๋ยวไปวัดโน้น ออกวัดนี้ รับรองท่านจะขาดทุนอย่างน่าเสียดาย ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้แก่นแท้พระพุทธศาสนาแต่ประการใด ก็ขอฝากคำสอนกรรมฐานของหลวงพ่อจรัญไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเราจะมาพบกับคำสอนในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ